พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9:30 น.ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ครับวันที่2วันศุกร์มกราคมนะครับวันที่2 2569นะครับปีมะเสงนะครับนะ ก็ยังอยู่ในปีมะเสงกันนะ เพียงแต่ว่าพศเปลี่ยนเป็น69อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิม วันนี้ก็อย่างที่บอกกันนะการเมืองการบ้านอะไรต่างๆทุกอย่างครับมันยังเหมือนเดิมต่อเนื่อง จากสิ่งที่ทำไว้ในปีที่แล้วนะ68ต่อ69ก็ต้องรอให้เปลี่ยนจริงๆนะครับถ้าทางจีนก็ต้องรอตรุษจีน ตรุษจีนก็จะเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะ ไทยก็จะสงกรานต์นะครับนะสงกรานต์หลังเมษาไปครับถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจ อะไรที่มันยังไม่ดีไม่ขับเคลื่อนก็ทนต่อไป แต่เรายังต้องเปลี่ยนนะ เรายังต้องเปลี่ยนในสถานการณ์โลกครับนะอย่าไปอยู่กับที่นะครับนะ การอยู่กับที่หรือจุดนิ่งเนี่ยถือว่าตายเหมือนน้ำนิ่งอ่ะเน่า ต้องเคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหวนะอย่างน้อยก็จัดบ้านใหม่บ้างปัดอะไรต่างๆทำความสะอาดบ้านอะไรก็ได้นะ ให้มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าปีที่แล้วมันไม่ดีก็ย้ายเตียงซะย้ายที่อยู่ซะ เอาที่อยู่ไม่ต้องย้ายแค่เตียงนอนหัวนอนนะครับนะ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับนะ ครับ คุยเรื่องอื่นมันก็อย่างนั้นแหละนะ วันนี้คุยเรื่องตัวเลขดีกว่า อันนี้จะเป็นที่น่าสนใจนะครับของคนที่สนใจ ที่เล่นแร่แปรธาตุกับตัวเลขนะฮะ สูตรการหาตัวเลขเนี่ยตอนนี้มีเยอะมากเลยครับนะ เป็นที่นิยมเป็นที่นิยมนะครับนะ ผมสังเกตดูนะครับนะ วันใกล้หวยออก3 วันเลยครับมันจะมี อะไร เข้าไปไหว้พระใช่ไหม ไปขอเลข แล้วพระก็เอาใจนะเอาใจนะ หมายถาม ไปถึงไงว่าเอาใจก็ทำเลขอ่ะ ทำเลขไว้ให้นะทำเลขไว้ให้ ก็โอเค แล้วมันก็โอเคนะ ส่วนมากจะเป็นสถิตินะครับนะ ผมมันก็มีสูตรเหมือนกันนะ คือหมายความว่า สูตรเลขดับ หลักสิบ หลักสิบนะฮะ สองตัวล่างจะดับนะฮะเลขดับ ฉะนั้นดูเลขท้ายสองตัวแล้วแบบง่ายๆครับให้ดูเลขหลักหน่วย เลขหลักหน่วยนะฮะ หมายความว่า 0 0 0ดับนะ เมื่อหวยงวดที่แล้วหวยเลขออกอะไร คุณปืนพอจะรู้ไหม
งวดที่แล้วเหรอ
เออ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
<laughs>
เดี๋ยวนะต้องย้อนก่อน16เอามันย้อนดูไม่ได้
ผมไม่เคยได้จดตอนหลังๆเนี่ยนะ ไปยุ่งงานอื่นซะนะ ไม่ได้ใส่ใจ แต่นี้เราปีนี้ต้องมานั่งสนใจละ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขละเพราะคนนิยมเยอะนะ ไม่รู้เรื่อง
งวดที่แล้วออก763895
7 6 3 8
895
9 5
ข้างล่าง52
ตอนนี้แม่นเลยนะ95เห็นไหม895นี่แหละ ก็ดูว่าตัวไหนดับ เลขดับนะครับนะ เลขดับ หลักสิบ เลขดับหลักสิบหมายความว่า ตัวบนก็เลขดับก็ เลข9เลขล่างเลขดับก็เลข2นะหลักสิบนะ แสดงว่า9229เป็นเลขดับแล้วแปลกนะ ไอ้เลขดับนี่มักจะมานะ ไม่เข้าใจนะ ก็นี่เอามาคุยกันสบายๆครับนะเช้านี้ไม่มีอะไรทำ นะเพราะว่า ทุกอย่างมันก็เที่ยวไปหมดแล้วครับนะ ก็เลยเอาตัวเลขมาคุยกันนะครับนะ ครับก็เอาจากสูตรนะ สูตรที่เคยใช้อยู่นะ ทุกอย่างต้องมีสูตรครับ ทุกอย่างต้องมีสูตรนะครับนะ หลักพันเนี่ยหลักพันนะ หลักพันเลข3มองดูแล้วน่าจะเป็น เนี่ย392นะ <laughs> ก็มั่วๆไปนะครับนะถ้าจะมาเชื่อผมนะ ไปเดี๋ยวว่าคุยกันนะ ไอ้เรื่องนักเล่นเลขเขาจะเก่งมากนะครับนะ ก็งวดนี้ก็ให้มองตรงนี้ไว้นะ392 293 923อะไรก็ได้ครับ สลับกัน6ชุดนะครับนะ6ชุดเลยนะเนี่ย เอาก็มาคุยกันแค่นี้นะ ให้เป็นของขวัญปีใหม่นี่แหละครับนะเป็นของขวัญปีใหม่ ใครที่ เป็นที่ชอบเล่นเลขนะเล่นเลขแปรธาตุก็เชิญ2 มกรานะครับมาว่ากันไป ถ้าดูตามอิทธิพลดาวนะ ถ้ามองดาวแล้วนะ ดาวจันทร์อยู่ในราศีเมถุนนี่มีเลข9นะ ก็ได้9ละ2ละได้9ละเนี่ย ทีนี้ผมต้องกลับมาใช้ ไปย้อนดูใหม่ละดูประวัติที่ผมทำไว้นะ กี่ปีอะ เรื่องเลขเนี่ยนะ ทำไว้ประมาณ ตั้งแต่ปี65ตั้งแต่16ถึง65นะครับนะเนี่ย แล้วก็หยุดไปเลิกไปครับนะ คือ ออกมาเยอะก็น่าสนใจ ก็เรามาดูอยู่ครับแล้วกลับมาใหม่อีกที ต้องมาอันนั้นใหม่แล้วหาเวลา ฟื้นฟูใหม่ ฟื้นฟูใหม่ ที่เขาเคยทำไว้นะ10 งวดเนี่ย10 งวดมากี่งวด ยังต่ำ5 งวดครึ่งต่อครึ่งนะฮะ แล้วถ้าอย่างสูงละ8 งวด กลางๆก็6-7 งวดนะครับนะก็โอเคนะ ถ้าเราเล่นตามสัก10 งวดมันถูก อยู่5 6 7 งวดก็กำไรนะ กำไรนะเอา ก็มีอะไรไหมวันนี้คุยกันเบาๆสบายๆปีใหม่
คุณ บุรชัย ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพดีดีดีตลอดไปครับท่านอาจารย์
ครับผมขอให้จิตใจดีๆดีกว่าเพราะว่าสมัยนี้นะจิตใจอ่อนไหวง่ายครับนะ
คุณตีโฟน บอกบน985ครับอาจารย์ ข้างล่างออก52ครับอาจารย์
เหรอ ข้างบน985นะ
ครับผม
งวดที่แล้ว
ของวันที่แล้ว
อ๋อ 985
ข้างล่าง52
อ๋อข้างล่าง52
ครับผมคุณ
ก็มีเยอะ
พักจีราบอกสวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์
ครับผม
ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยๆจ้า
ครับผม
หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ FC เก่งนะเรื่องหาตัวเลขนี่นะ ก็แลกเปลี่ยนกันนะครับอย่ามาเชื่อผม เพียงแต่ว่าผมก็ ว่างเว้นหยุดไปนานแล้วครับก็กลับมาฟื้นฟูใหม่ เพราะคนก็ชอบเลขมากก็แล้วก็เอาเล่นตัวเลขนะโอเคนั้น วันนี้คุณนงรักครับคุณนงรักคงทำนะ ก็ โอนมา บริจาค สมาชิกถาวรนะครับนะ 3,000 บาท ครับ เป็นงวดที่7นะครับโอเคครับนะ ไม่มีปัญหา ก็รับตามที่มีนะประกาศไว้แล้วครับนะ หมดชุดนี้แล้วก็ไม่เอาละดูแลกันพอ เนี่ยกำลังจะคิดอยู่ว่าเนี่ย เราจะมีการพบปะสังสรรค์กันไหมปีใหม่นี่นะ เพราะว่า3 ปีนี่มันจะแรงมากกันนะ เราน่าจะรู้เท่าทันมันนะครับว่าจักรวาลเป็นยังไง สถานการณ์โลกเป็นยังไงนะครับนะ ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับหลายท่านนะเก่งนะ เพราะท่านก็ติดตามเรื่องนี้มาเยอะแล้วก็คิดค้นเองบ้าง แล้วก็คาดเดาบ้างเลยโอเค คนเก่งๆก็มีเยอะนะ ก็ว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องถือว่าแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่ายุคมันเปลี่ยนแล้วครับนะ ผมมันก็อาจจะโบราณไปหน่อยนะแต่ก็ถือหลักตำรานะ คนรุ่นใหม่ที่เขามีอะไรนะ เขาไม่ใช่ sixth sense ครับเขามี AI ใช่ไหม สอบถามได้นะครับนะ คุณปื้นเก่งเรื่อง AI นี่เก่งๆมากนะฮะ แกสามารถสั่ง AI ทำอะไรก็ได้
เอาเลข AI ไหมล่ะ
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
ใช่
AI ว่าไง
จัดไปเลยจดให้ทันนะ
จดท่าน
289 269 689 928 826 259 568 8 895นี่ออกไปแล้ว แล้วก็982 962 986จบข่าว
เอาจบข่าวผมว่าเอา9เป็นหลักยืนแล้วกัน <laughs> แล้วท่านไปหามาอีกตัวสองตัวนะครับนะถ้าชอบตรงไหนก็ใส่เข้าไปเอา9เป็นตัวยืนเลยครับนะเพราะฟังไอ้พูดเนี่ยมัน9อะไรก็9 9 9นะเอา
ปีใหม่เขาเอาเลขสวยทั้งนั้นแหละ
ไม่มันก็ตรงกับดาวนะ ที่ผมมองเนี่ยวันนี้นะ พอดาวจันทร์อยู่ในราศี
ถ้าไม่มาหนูชอบ3773
เหรอ ราศีเมถุนนะ และ9จันทร์ถึงอ่ะนะ อย่าไปมองข้ามนะ2 9 9 2 5 9 5เอา9 9 5อะไรพวกนี้9ยืนไหมนะเนี่ย95มาทุกงวดที่แล้วไม่ใช่
มาไปแล้ว895
เหรอ งวดนี้จะมาข้างล่างก็ได้เพราะ
อย่าพูดไม่ได้ซื้อ
ก็เลขมัน ก็
อย่าพูดไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเดี๋ยววันนี้ออกไปซื้อท่านี่นะ
มันซื้อไม่ทันแล้วมันอั้นไปแล้ว
อันเหรอ
อั้นทุกงวด
<laughs> เอาอันทุกงวดก็ว่ากันไปนะฮะเนี่ย มีอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับนะ ปีใหม่เพื่อจะหาโชคหาลาภนะครับ ผมว่าเตรียมการไว้หลายเรื่องนะ มีเรื่อง ทำแซงกีนะปีใหม่นี่นะ แล้วก็ มีเรื่องจิตจักระ หรือว่า อันนี้เรื่องจิตวิญญาณนะ ส่วนเรื่องดูดซับนี่ก็มีนะ ดูดซับนี่ก็มี ต้องถาม
ดูดออกก็ดูดเข้า
ดูดซับสิเธอจะให้ดูดออก คุณทำอะไรนะ
อันนี้ลูกค้ากลุ่ม TikTok
อ๋อ เขาว่าไง TikTok ว่าไง
เออน่าให้เขาติดตามไปที่ TikTok
อ๋อติดตามใน TikTok นะเขาจะมีอะไรนะ มีเทพใช่ไหม
มีเทพ
เอาเทพมาดูดซับเหรอ
เทพมาดูดซับ
เออ ก็โอเคนะคนรุ่นใหม่ ก็หลังจากศึกษาไปแล้วก็เอาเข้าไปปรับปรุงนะ ให้ทันกับยุคนะฮะ ก็ดีครับก็ดีนะ
มีคนถามว่าบนห้าล่างสามจะมาไหมครับ
บน5ล่าง3อันนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์
บอกเขาไปสิว่าไปล้วงไหได้เลข5มา
<laughs>
อีปื๊ดล้วงได้เลข3
คือ เดี๋ยวนี้ มันมีการเสี่ยงโชคหลายที่นะก็ลองดูฮะ ก็ได้ผลหลายทีนะ เอาเรื่องเอาครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ คือเขาเรียกว่า คือถ้ามีโชคมันก็จะมองเห็นนะ ฟังใคร
แต่เมื่อคืนหนูจุดธูปหนูได้290น่ะ
เมื่อคืนเหรอ
เลขธูปอ่ะ
เลขทูปเหรอ
จุดไว้เมื่อคืนมาดูตอนเช้า
290
ใช่
โอ้
เลขดับของอาจารย์ไง
นี่มันแปลกเว้ยแปลกแปลกแปลก เอาก็ลองดูนะ เดี๋ยวไม่เกินกี่โมงนะ 3:30 ใช่ไหม
ไม่เกิน4 โมงแน่นอนรวย
รวยนะ
ไม่เขาก็เรา
<laughs>
ถูกเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวถูกอะไร
<laughs> เดี๋ยวมาเฉลยพรุ่งนี้
<laughs> ตรงนี้นะ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าสนใจอยากจะ ทำบุญนะครับสร้างกุศลหรือว่าอยากจะ สนใจนะครับนะ เรื่อง เกี่ยวกับ โครงการมูลนิธิก็ 08182849 4 โทรมาได้ครับนะโทรมานะครับ สำหรับคนที่ ดูใหม่ๆนะ อาจจะเพิ่งมาเจอรายการกันนะครับนะ เอาวันนี้ก็ขออวยพรทุกท่านครับปีใหม่แล้วนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขครับพรใดประเสริฐจงมาเกิดกับทุกท่าน ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับ 84 ปางครับ อัญเชิญมาหมดเลย ดลบันดาลให้ทุกท่านนะ และคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับนะ แล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จสมประสงค์ เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในปีใหม่นี้นะครับนะ มีความโชคดีตลอดไปนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรติดขัดก็ติดต่อมาได้นะครับ 0818284964 โชคดีครับวันนี้ครับทุกท่าน ถูกหวยตามที่ต้องการนะครับ